แกะให้ดูเลยนี่ค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้หอยที่มันฉ่ำเนื้อฉ่ำๆนะคะ ยัง สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เจนนะคะ จะพามาดูวิธีการลวกหอยแครงอย่างไรนะคะ ให้สุกกำลังพอดีฉ่ำๆนะคะหวานๆนะคะ ทานกรุบๆกรอบๆอร่อยๆนะคะ ว่าปัญหาอย่างหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ลวกหอยแครงเนี่ยไม่ทราบว่าเอ๊ะจะต้องลวกหอยแครงเป็นระยะเวลากี่นาทีกี่วินาทีลวกนานเท่าไหร่บางคนเนี่ยชอบทานแบบว่ามีเลือดเนื้อฉ่ำๆไม่แห้งใช่ไหมฮะก็บางทีก็ลวกนานเกินไปเนื้อก็อาจจะสุกเกินไปความหวานไม่มีบางคนก็อาจแบบจะลวกเร็วเกินไปเอ๊ะหอยแครงยังไม่สุกแกะไม่ออกใช่ไหมคะวันนี้เจอานาก็จะมาสาธิตวิธีการลวกหอยแครงอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ อ่า อันนี้นะคะก็เป็นหอยแครงที่ทำการ ฉีกด้วยเครื่องแรงดันสูงนะคะถ้าหากว่าใครไม่มีเครื่องฉีดแรงดันน้ำนะคะเราก็ใช้วิธีการขัดด้วยแปรงอาจจะเป็นแปรงสีฟันที่ยังไม่ได้ใช้หรืออาจจะเป็นแปรงซักผงซักผ้าแล้วแต่ค่ะก็ขัดขัดนะคะให้ไอ้พวกที่มันเป็นตะกงตะกอนหรือว่าดินหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันติดอยู่บนตัวหอยนะคะหลุดออกไปนะคะหลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นน้ำต้มเดือดที่มันร้อนแล้วนะคะเน้นว่าต้องเป็นน้ำต้มเดือดที่มันร้อนแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ มาอันนี้เราก็เทหอยแครงนะคะลงไปในตะกร้อที่เราเตรียมไว้นะคะเพื่อนๆเพื่อที่จะ เตรียมลวกหอยแครงนะคะสักครู่หนึ่งค่ะอ่า อ่าหลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆใส่หอยแครงลงไปในน้ำร้อนที่เดือดอยู่นะคะเราก็นับไปเลยค่ะเป็นระยะเวลาสิบห้าวินาทีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าค่ะหากว่าใครกลัวว่าเอ๊ะมันอาจจะยังไม่สุกแล้วก็บวกไปอีกห้านาทีนะคะเป็นยี่สิบนาทีค่ะอ่ะใส่ลงไปใหม่นะคะนับเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะหลังจากนั้นยกขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็เอาไปน็อกในน้ำแข็งนะคะลงไปเลยนะคะในน้ำแข็งปื๊ด เพื่อให้เอเขาเรียกว่าอะไรนะคะมันสะดุ้งอะค่ะตัวหอยมันก็จะคงความสดและก็กรุบกรอบนะคะเวลานำมาทาน อ่ะค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าหอยจะเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆหลังจากที่ลวกเสร็จแล้วเราก็เอาไปน็อกน้ำแข็งนะคะแกะให้ดูเลยนี่ค่ะ เห็นไหมคะเราก็จะได้หอยที่มันฉ่ำเนื้อฉ่ำๆนะคะยังมีเลือดปนอยู่กินหวานๆกรอบๆนะคะสำหรับคนที่คนชอบทานกึ่งสุกกึ่งดิบนะคะเพื่อนๆรับรองถูกใจแน่นอนแต่ถ้าหากว่าใครที่ชอบทานให้มันสุกแบบไม่มีเลือดก็แนะนำว่าให้ลวกให้นานมากกว่ายี่สิบวินาทีนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่เนื้อฉ่ำมาก อ่า โอเคค่ะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้เจนด้วยนะคะ